Map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery มั้งถ้าที่ผมเคยเล่นอยู่ ผมเคยเล่นนะ แต่ว่าเงินผมไม่เยอะ ก็คือมันเป็น map เกี่ยวกับ ว่าเราจะได้รับบทบาทมีอยู่3บทบาทนะเกมนี้ สำหรับใครไม่เคยเล่นก็มันจะมีอยู่3บทบาทในเกมนี้ มันจะสุ่มเอาก็ สวัสดีเพื่อน ก็บทบาทของเราก็จะมีInnocent มั้ง ก็คือมันจะเป็นบทบาทคนปกติ คือมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้ ก็คือได้แค่ซ่อนอะบทบาทต่อไปจะเป็น sheriff ถ้าที่ผมจำได้ ผมอ่านไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อ่านไม่ค่อยเก่ง อังกฤษยากๆอะแต่อังกฤษง่ายๆผมอ่านได้ น่าจะ sheriff ก็คือมันเป็นนายอำเภอ ก็คือมันเกี่ยวกับ การยิงนะ ก็เกี่ยวกับการยิง ก็คือเราต้องยิงฆาตกร อะไรอย่างนี้ เราต้องยิงฆาตกร ถ้าฆาตกรฆ่าเราได้เราก็จะ drop ปืนออกมา แล้ว innocent นะที่ผมพูดไปตอนแรกก็จะสามารถหยิบปืนมาใช้ต่อได้ ง่ายๆคือรับช่วงต่อ แล้วนี่อะไรอะ เอ้ยโย่ของแพง what the hell dude เอาเริ่มเกมแล้ว แล้วก็มี murder เป็นฆาตกร ว่าแล้ว ผมดวงไม่ดีเลยอะซ่อน หาที่ซ่อนแป๊บ จะซ่อนตรงไหนอะตรงไหนมันก็ดู ตรงไหนมันก็รู้ปะ น่าสนใจแฮะ เกมมันเริ่มแล้วอะทำไงอะ <coughs> แล้วจะทำยังไงล่ะ ก็เดินเล่นสิครับฟู่ เอ๊ะผมเห็นไข่ ไข่อีสเตอร์ เขามีไข่ให้เก็บเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจ ตรงนี้ไปไม่ได้ งั้นเดินไปกันต่อ ท่านผู้ชมคนไหนอยาก
มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม
เชี่ย
จะซี่ดากมึง
เฮ้ย ผู้พัฒนาเกม นี่นะครับคือสีหน้าผู้พัฒนา เกย์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ผู้พัฒนาเกมใช่ผู้พัฒนาเกม ไม่ใช่ผู้พัฒนาเกย์อะไรเลยที่ผมพูดผิด แต่ผมก็ไม่คิดนะว่าฆาตกรมันจะเดินลงมาท่อระบายน้ำอ่ะ <coughs> ฆาตกรปกติมันต้องไงเนี่ย มันต้องไปอยู่ตามพื้นที่โล่งๆ ดูอาวุธก่อน <sighs> ไอเนี่ยคืออะไรไข่หายาก อู้ ขาหาไข่หายากเพื่อรางวัลน่ะเหรอ พอเราเก็บไข่ได้2ใบเราจะได้ไข่ ของเล่นไข่หายากต่อไปก็ หาไข่4อันจะได้ skin ปืน แล้ว6อันจะได้ skin มีด แบบเป็นแครอท ต่อไป8อันจะได้ skin มีดเหมือนกันแต่เป็นมีดแบบเหมือน cyberpunk อะไรอย่างงี้ ต่อไปเป็นมีดแบบ Matrix หรือเปล่า ผมเห็นมันเขียน Matrix ก็แบบอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจ ฝากติดตามกันด้วยนะคะฟู ติดตามด้วยนะคะฟู ไม่งั้นคุณ ถ้าคุณไม่ติดตามผมจะแอบย่องไปในบ้านของคุณ แล้วทำการแฮ็กรหัส Roblox ของคุณ เพื่อเอา Robux ทั้งหมดที่คุณมีมา แล้วคุณก็จะจน แล้วคุณก็จะมีหน้าตาแบบผมผู้นี้ อูฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เริ่มรอบใหม่แล้ว โอเค อ๋อ ง่ายๆคือ โอ้ ผู้บริสุทธิ์ innocent ชนะก็คือ ไอเนี่ยมันมี innocent ที่รอดมาได้ ผมไม่ได้เงินเลย ผมได้แค่ อิว ตรงนี้เรามาเลือกด่านได้นะก่อนที่จะเล่น เอาด่านนี้ก็ได้ ที่ทำงาน มายานขยะไกตู มาจิจิอะไรสักอย่าง ผมอ่านไม่ค่อยเป็น นี่ผมอ่านมั่วนะเนี่ยตะเกีย innocent อีกแล้ว ผมไม่อยากเป็น innocent อะไรเนี่ย โย่ อิว แล้วทำไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวิกเตอร์ อะไรอ่ะ อ้าว ฆาตกรตาย โดนยิงเลย มันจบเร็วมาก ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันจบเร็วเกินไปอ่ะ มันแบบโอ้โห นายอำเภอชนะว่ะ ไหนมาดูวันนี้ดิ บ้านสอง เฮาส์สองบ้านสอง คือแบบมันแปลตรงตัวมากบ้านสอง หรือว่ามันหรือเฮาส์สองมันตั้งใจจะให้แปลว่าบ้านหลังที่สองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ยนึกว่าจะได้เป็นฆาตกรซะอีก อะไรอ่ะ เขาน่าจะบอกว่าเรา การหลบตรงนี้เป็นทาง เฮ้ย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  ไอ้นั่นน่ะตามคนอื่นมั่วๆตัวๆน่าสงสัยนะเฟ้ย รู้แหละใครเป็น รู้เลยใครเป็นฆาตกร รู้เลยเห็นแล้วใครเป็นฆาตกร ผมรู้นะใครเป็นฆาตกรนะผมเห็นนะ อย่าคิดว่าผมไม่เห็น คุณเดินกลางแจ้งอย่างนั้นคิดว่าผมไม่เห็นก็บ้าแล้ว คุณคิดว่าผมไม่เห็นก็บ้าแล้วเดินตามหลังอยู่เหรอ ผมไม่ไว้ใจสาวๆคนนี้ ผมจำได้นี่ฆาตกรตะกี้มันยังอยู่ ไหนฆาตกรน่ะ หลบ หลบอะไรเฮ้ยโอ้โหคาที่ ก็ว่าแหละทำไมมันหลบกันฆาตกรมันเดินมา เออ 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 นะ เพราะว่าโรงงานมันโหวตได้ก่อนนะ หาย เย่ เย่ อู้ อิว นี่มันเป็นอะไรที่D F Y ใน ต้องหาคนที่อยู่เดียวๆ มีรอยเท้าเต็มอยู่ตามนี่กันในพวกนี้ แล้วผมขอเดินย้อนศรเข้าไปก่อน ผมจะฆ่ายังไงดีอะ อันนี้ผมจะฆ่าทุกคน ผมว่ายังไงผมก็แพ้อยู่แล้วแหละ แต่ผมไม่สน ยังไงผมก็ต้อง ได้ฆ่าสักคนหนึ่งอะ ถ้าฆ่าได้สักคนหนึ่งนี่ก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวผมจะเดินตามผู้หญิง ผมหาคนอยู่อะผมจะฆ่ายังไงอะ ผมจะทำยังไงอะผมอยาก
มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม
เรียบร้อยหนึ่ง
จะซี่ดากมึง มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม จะซี่ดากมึง
อะคืออะค่ะ อย่างน้อยก็ได้ฆ่าสองคนแหละ มู555ถ้าผมพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นนะ ผมจะพิมพ์ว่าผมฆ่าได้สองคน 555ถึงแม้ว่าข้าจะแพ้ยังไงข้าก็ฆ่าได้สองคนแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย